คอนเทนต์นี้นะครับ จะเป็นเรื่องเครียดๆ นิดนึง เกี่ยวกับโทษของการกระทำความผิดที่ฟ้องขึ้นต่อพระเจ้านะครับ บางทีคนก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็สงสัยนะครับ ว่าทำไมบางคนทำความผิดแบบกลบเกลื่อนปกปิดทำลายหลักฐานแล้ว แต่ว่าก็ยังจับได้เกือบจะ 100% เลยนะครับ ในโลก ไม่ว่าจะเป็นการซุกซ่อนยาเสพติด ไว้ในรถ ไว้ในร่างกาย ไว้ในของเล่น ของที่อำพราง ไม่ว่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง ปิดศพ โบกปูน ทิ้งลงน้ำ ถ่วงน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถหลบหลีกฝ่าไฟแดง สวนเลน ทั้งที่มีกล้องวงจรปิดและไม่มีกล้องวงจรปิด ก็จะแยกเป็น 5 ประเด็นนะครับผม ประเด็นแรกก็คือความเร็วของกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ขอบคุณเทคโนโลยีที่ทำให้เราได้รู้เหตุการณ์ที่ผ่านมา หน้าเซเว่น สถานีตำรวจ ทางด่วนนะครับ สี่แยกไฟแดงก็มักจะมีกล้องวงจรปิดที่สามารถรีดูได้ 24 ชั่วโมงนะครับ การแรกก็คือความเร็วของเทคโนโลยีนะครับ มีทั้งมีกล้องที่แอบติดรูเข็ม กล้องวงจรปิด กล้องถ่ายสแกน ถ่ายทะเบียนรถครับ อย่างที่สองก็คือ การที่ศพหรือผู้ตายหรือเลือดได้ฟ้องต่อพระเจ้านะครับ ก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่นในคาอินอาเบลนะครับ คาอินฆ่าน้องที่ถวายเครื่องสักการบูชา แต่ตัวเองถวายธัญบูชา แล้วไม่พอใจอิจฉาโกรธ และเลือดของอาเบลฟ้องต่อพระเจ้า พระเจ้าถามว่าน้องเจ้าไปไหน เขาก็ปฏิเสธไม่ยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ทราบ แต่ว่าการตายที่มีเลือดมีชีวิตจิตวิญญาณของผู้เสียชีวิตการฆาตกรรมก็จะได้ฟ้องขึ้นต่อพระเจ้า ทำให้เหมือนกับ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราหมายถึงผีหลอกผีหลอนนะครับ ทำอะไรก็ แล้วก็ประการที่หนึ่งคือการฟ้องต่อพระเจ้าเนาะ ของศพของเลือดของวิญญาณ สามก็คือการคล้ายๆว่ามีพิรุธนะครับ สมมติผมขนยาไอซ์มา 20 กิโลอย่างเงี้ย เจอด่านตำรวจแล้วผมแหกด่าน เจอด่านตำรวจแล้วผมหลบ ผมชะลอ ผมเหงื่อตกอะไรเงี้ย หน้าซีดอะไรเงี้ย คือว่าถ้าเราไปทำความผิดมา ไปฆาตกรรม ไป ข่มขืนมาแล้ว เจอเจ้าหน้าที่ เจอคนที่หลอนนะครับ บางทีก็มีอาการหลอนจากยาเสพติดด้วย หวาดระแวง มีพิรุธกระสับกระส่ายนะครับ เป็นอย่างที่สามนะครับผม อย่างแรกก็คือจับได้ด้วยกล้อง อย่างที่สองคือ ผู้ตายมีเสียงหวีดร้องส่งไปถึงสวรรค์และพระเจ้า สามก็คือพิรุธของผู้กระทำความผิด สี่นะครับ สี่ก็คือหลักฐานที่เอามาปะติดปะต่อ สมมุติ มีคนหนึ่งฆาตกรรมนาย ก ฆาตกรรมนาย ข โบกปูนอยู่ในอ่าง เขาก็ปะติดปะต่อว่า เอ้า ทำไมอ่างน้ำ ทำไมไม่เปิดน้ำ ทำไมโบกปูนปิดสนิท ถ้าเป็นแขวนตายในต้นไม้แล้วฝังดิน ทำไมมันมีหมาไปขุดคุ้ยอะไรเงี้ยครับ มันมีกลิ่นอะไรเงี้ย มีเสียง เวลายิงปืนก็จะมีเสียงดัง ถ้าเวลาฟันก็จะมีรอยเลือด เหมือนกับเวลาทิ้งชักโครกครับ มันก็จะมีเสียงกดชักโครก มีเสียงเป็นชิ้นเนื้ออะไรครับ ร่องรอยที่เอามาปะติดปะต่อกันสร้างหลักฐาน แล้วก็ประการที่ห้านะครับผม พระเจ้ายุติธรรมครับ โลกนี้ยุติธรรม เราอาจจะคิดว่าการตัดสินของศาลไม่ยุติธรรม มีสินบน มีการจ่ายใต้โต๊ะอะไร มีการกลับคำ หรือว่าไม่ใช่ในศาล ในตำรวจก็เขียนบันทึกประจำวันก็ตามที่คนแรกบอก ตามที่พยานบอก ตามที่เงินใส่ซองรู้เห็นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราคริสเตียนนะครับรู้ก็คือพระเจ้ายุติธรรม พระเจ้าจะพิพากษาทั้งคนดีและคนชั่วตามการกระทำ ความคิด สายตา คำพูดของเขา 100% นะครับ อาจจะไม่ได้รับในโลกนี้ แต่ก็ได้รับในโลกหน้าในนรกและสวรรค์ ผู้ที่รอคอยพระองค์ คอนเทนต์สำหรับสัญญาณและการตัดสินตามการกระทำก็ประมาณนี้นะครับผม